สวัสดี
สวัสดีนะครับผมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีน้องๆนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับศิลปะและการสร้างจินตนาการของเรานะครับ จะพาน้องๆมาเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้นะครับ หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้นะครับอยู่ในเทศบาลด่านเกวียนเลยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพียง สิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับ วันนี้เนาะพี่นะครับอ่ะพี่โทนคนแรกเลยนะครับ วันนี้จะพาน้องๆนะครับ ไปเรียนรู้นะครับเรื่องการออกแบบภาชนะเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะครับ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงยุคปัจจุบันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เชิญพบกับ พี่ตุ้มครับ
ค่ะ เป็นเรื่องวัสดุในท้องถิ่นสำหรับสร้างสรรค์ศิลปะค่ะ
อ่าต่อไปนะครับพี่ทศนะครับ
เป็นเรื่องการรีดดินและพัฒนาการของเครื่องรีดดินนะครับ
อ่าพี่ชนครับผม
การขึ้นรูปเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนครับ
อ่าแล้วพี่นุ้ยครับ
สำหรับพี่นุ้ยนะคะ จะพาไปดูเตาเผาค่ะ เตาเผาที่นี่มีความพิเศษไม่เหมือนใครค่ะ
พี่บอลสุดหล่อครับผม
การพัฒนางานปั้นเป็นกระเบื้องดินเผาครับ
อ่านะครับ แล้วเรานะครับไปเยี่ยมชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับพี่ตุ้มนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุในการสร้างสรรค์ศิลปะนะคะ วัสดุที่มีโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลหะค่ะอะโลหะนะคะ กึ่งสารตัวนำนะคะ หรือจะเป็นเซรามิกค่ะ ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งนะคะ วัสดุในท้องถิ่นของด่านเกวียนนะคะ ที่มีเอกลักษณ์พิเศษเลยนะคะ ก็คือดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวนะคะ ก็จะเป็นวัสดุอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะมาสร้างสรรค์ศิลปะในรูปแบบของสามมิติค่ะ หรือว่า three dimension นี้นะคะ เรามาดูกันค่ะดินเหนียวนะคะ อันนี้นะคะก็คือดินเหนียวนะคะ ก็มีลักษณะพิเศษก็คือขึ้นรูปนะคะ สร้างสรรค์เป็นศิลปะของเราได้นะคะ แต่ก็จะมีความอ่อนตัวค่ะ แล้วจะมีอันนึงนะคะที่เป็นส่วนผสมนะคะ ที่จะสร้างสรรค์ศิลปะของเราเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือดินทรายค่ะดินทรายนะคะ ก็จะมีส่วนผสมสองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อหมักนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ่อหมักของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็จะมีดินเหนียวค่ะ ดินทรายแล้วก็น้ำค่ะ แล้วในการหมักนะคะ ในการหมักนะคะ ก็จะเป็นการหมักสามส่วนนี้ค่ะในอัตราส่วนนะคะ ก็ เป็นลักษณะที่เป็นดินเหนียวสองนะคะ แล้วก็ดินทรายสองส่วนนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ รวมหมักแล้วก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ เพื่อการ เข้ากันนะคะ กับส่วนผสมของสามส่วนผสมนี้ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมสรรสร้างศิลปะของเราค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเครื่องเลือดดินนะครับ อ่า นะครับ พี่เขารีดไปทำไมอ่ะดิน
ถึงมันไอเป็นเป็นเป็นตัวนวดดินนะครับเพราะว่าเราเอาขึ้นมาขึ้นมาจากบ่อจะมีดินทรายดินเหนียวผสมกันมาปุ๊บแล้วนี่เราก็จะมาใส่เครื่องนวดเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้ดินมันละเอียดพร้อมพร้อมที่จะปั้น ถ้าถ้าเราดูว่าอ่าดินดินมันยังไม่ละเอียดดีเราก็จะอาจจะเพิ่มรอบไปสักรอบสองรอบอะไรเงี้ยครับ
เอ๊ะ เราไม่นวดได้ไหมพี่
ถ้าไม่นวดดินมันหยาบครับ
อ๋อ แล้วปั้นมันปั้นได้ไหมถ้าดินมันหยาบ
ครับ ปั้นปั้นได้ไหมปั้นได้ครับ แต่ว่ามันมันมันจะยากในการปั้นนะครับ
อื
ครับชิ้นงานก็อาจจะจะไม่สวยเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไซนะครับ
ม อืมแล้ว
ดินมันไม่ละเอียดพอ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องรีดอย่างเงี้ยเราทำยังไงพี่
ใช่ใช่เท้าเหยียบครับ ก็จะมาผสมผสมอยู่ในบ่อปุ๊บอ่าคลุกอ่าคลุกเข้าของกันดินทรายดินเหนียวเข้า
อ๋อ
แล้วเขาเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นกระดานปูแล้วก็จะใช้เท้าแหละครับเหยียบเหยียบเหยียบเหมือนเรา
อ๋อ
ครับตัวไปเรื่อยๆแล้วก็อ่าใช่ครับกลับไปกลับเอ้ยกลับมาประมาณเนี่ยจนจนจนดินมันละเอียดเพราะว่า
ต่อไปเรื่อย อืม
เขาเขาก็จะใช้ประสบการณ์ในการดูนะครับ ว่าว่าดินมันพร้อมที่จะปั้นได้หรือยังละเอียดละเอียดขนาดไหนประมาณนี้ครับ
อื ม อ๋อ
คราวนี้พัฒพัฒนาขึ้นก็เลยแบบอ่าทำเป็นเครื่อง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 นวดดินครับ
เครื่อง อ่าฮะ นะครับปกติเครื่องนวดดินเนี่ยพี่ใส่แต่ดินลงไปพี่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมลงไปปะ
ครับ
หรือไม่ต้องเติมหรือเติมน้ำเติมหินทราย
ก็ก็ถ้า เติมเติม เติมเติมครับ ก็อย่างเช่นว่า อ่าถ้าเราเอาดินมาถ้าว่าดินมันชึงหมาหรือว่าชึงตึงไป อ่า เราใส่ใส่ใส่ดินไปเราก็จะใส่ใส่น้ำช่วยช่วยไปด้วย ก็จะให้ดินมันมีความความนิ่มอะไรเงี้ยครับ
อื
ครับ
ม โอเคครับขอบคุณมากครับอันนี้คือวิวัฒนาการของการนวดดินนะครับจากเท้ามาสู่เครื่องผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นก้อนดินที่พร้อมปั้นดังนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ชนพาน้องๆมาดูการปั้นนะครับ ตอนนี้จะเป็นการปั้นนกฮูกนะครับ ก็คือการขึ้นรูป นกฮูก โดย ศิลปินครู ช่างพื้นบ้าน ช่างเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน นะครับ ผู้ใหญ่เมี้ยนสิงห์ทะเลนะครับ ผู้ใหญ่เมี้ยนจะมีความถนัดในการ ปั้นนกฮูกชะเง้อ หรือว่าเอี้ยวคอนะครับ ซึ่งลวดลาย จะมีวิจิตรบรรจงและสวยงาม มีลายขนที่ เนียนเรียบนะครับ คมชัดนะครับ นกฮูกจะมีอารมณ์นะครับ ตามความรู้สึกของ คนปั้นนะครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่จะพามาเรียนรู้นะครับ เรื่องการออกแบบภาชนะดินเผาด่านเกวียนเกวียนนะครับอ่าคำว่าภาชนะเนาะน้องเรียนรู้หรือเปล่าว่าภาชนะคืออะไรนะครับ ภาชนะหมายถึงพื้นที่ว่างนะครับ พื้นที่ว่างภายในเนาะพอมีพื้นที่ว่างปุ๊บก็จะมีประโยชน์ใช้สอยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งประโยชน์ใช้สอยก็จะแยกนะครับ ตามรูปทรงของภาชนะและขนาดเนาะอาทิเช่นนะครับ อันนี้คือโอ่งสำหรับใส่น้ำใช่ไหมครับ ครับรูปลักษณะก็จะเป็นรูปทรงนะครับโค้งมนกลมนะครับ สามารถใส่น้ำได้เยอะนะครับสองหรือจะเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกกระถางนะครับสำหรับปลูกต้นไม้เนาะสำหรับภาชนะดินเผาด่านเกวียนนะครับสามหรือจะเป็นครกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้เอาไว้ใช้ตำเนาะเห็นไหมครับน้องๆจะเห็นเลยว่าสังเกตนะครับ จุดเชื่อมตัวเดียวกันของภาชนะนะครับ คือมีพื้นที่ว่างนะครับ แต่ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปทรงนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการของภาชนะดินเผาด่านเกวียนนะครับ ก็จะไล่นะครับจากการใช้งานเป็นหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทางด้านนู้นนะครับ นอกจากการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ดินเผาด่านเกวียนได้ถูกออกแบบและพัฒนาเป็นรูปแบบใดบ้างนะครับ ตามพี่ๆมาเลยครับผมนะครับ การพัฒนาภาชนะดินเผาด่านเกวียนนะครับ นอกจากเราใช้พื้นที่ว่างเพื่อทำประโยชน์ใช้สอยแล้วนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับ มีคณาจารย์นะครับจากเทคโนเนาะรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยมีทักษะในการขึ้นรูปนะครับ เป็นรูปทรงภาชนะ ทีเนี้ยจะทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ และมาประยุกต์ใช้ร่วมสมัยในยุคสมัยก่อนได้อย่างไรครับ ก็มาทำการตกแต่งนะครับยกตัวอย่างเนาะอาทินะครับ กระถางรูปชาวนาใบนี้นะครับ จริงๆมันก็คือรูปทรงของโอ่งนั่นเองเนาะแต่มีการฉลุการตกแต่งลายนะครับ ก็เปลี่ยนประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นเนาะสำหรับแขวนนะครับ และตกแต่งในการปลูกต้นไม้นะครับอาทิเช่น รูปปลาอันนี้นะนะครับ จากการขึ้นรูปเนาะมันเป็นรูปทรงเหมือนเจกันนี่แหละนะครับ แต่มีการคว้านนะครับ การตกแต่งลวดลายก็กลายเป็นรูปปลาเห็นไหมครับ มีการใช้การสร้างสรรค์นะครับ มาประยุกต์ทำให้งานมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะขยายตลาดของด่านเกวียนนะครับ มีวิวัฒนาการมากมายนะครับ มีทั้งอ่าอย่างฝั่งนี้นะครับ เป็นโคมไฟสนามนะครับ น้องๆก็จะเห็นเนาะมีการฉลุนะครับ มีการตกแต่งให้มีความสวยงามนะครับ ทีนี้นะครับก็สามารถเชื่อมโยงงานด่านเกวียนนะครับ ส่งต่อนะครับ กลายเป็นสินค้านะครับที่เพิ่มมูลค่าและการประโยชน์ใช้สอยที่มากขึ้นนะครับทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ด่านเกวียนมากขึ้นนะครับ สรุปนะครับการออกแบบภาชนะเครื่องปั้นดินเผาของด่านเกวียนนะครับ จริง ๆ เลยนะครับ ของทุกอย่างที่มนุษย์เราผลิตหรือทำขึ้นมาเนาะเพื่อตอบสนอง การใช้งานเบื้องต้นในชีวิตประจำวันนะครับ การกินการอยู่การดำรงชีวิตนะครับ พอเรามีวิวัฒนาการมากขึ้นนะครับ เราสามารถจะเชื่อมโยงนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ในยุคนั้นนะครับ ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ในยุคแบบใหม่ที่มีการตกแต่งบ้านนะครับ มีการ decorate การจัดสวนนะครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับทำให้วิถีชีวิตภูมิปัญญาและวัสดุท้องถิ่นนะครับ ยังคงอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นผลงานหลากหลายนะครับ ที่น้องๆได้เห็นนะครับ ในศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนแหล่งนี้ครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ยจะพามาดูเตาเผาของด่านเกวียนนะคะว่ามีความพิเศษยังไงนะคะ สมัยก่อนนะคะ คุณตาคุณยายของเรานะคะ จะเรียกเตาเผาสมัยก่อนว่าเตาทุเรียงนะคะ ซึ่งเกิดจากจอมปลวกนะคะ แล้วก็ใช้ปล่องของจอมปลวกเนี่ยเป็นควัน ฟังดูน่าทึ่งใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ช่างฝีมือนะคะ ได้เปลี่ยนจากเตาสมัยดั้งเดิมนะคะ เปลี่ยนโดยการใช้อิฐแทนนะคะ แต่ยังคงความดั้งเดิมไว้นะคะ โดยทำเป็นอุโมงค์นะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เคล็ดลับความสวยงามนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิการเผาค่ะ ถ้าเราเผาที่อุณหภูมิ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ สีของดินด่านเกวียนที่ได้มานะคะ จะมีความเป็นสีน้ำตาลอ่อนไปถึงน้ำตาลเข้มหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าอุณหภูมิมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ สีเขาจะเข้มมากเหมือนเลือดปลาไหลเลยละค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับกระเบื้องดินเผานะครับ กระเบื้องดินเผาคืออะไร คือการเอาดินนำดินเผามาตกแต่งปิดผิวผนังให้มีความสวยงามมากขึ้นครับ กระเบื้องดินเผาข้อดีของมันก็คือ มันจะ เมื่อนำมาตกแต่งบ้านจะทำให้มีความรู้สึกอบอุ่นเป็นมิตรกับธรรมชาติครับ ที่สำคัญคือมันจะมีผิวสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์และ ยังสามารถ ดีไซน์ออกแบบลวดลายได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ครับผม